นี่คือแชมป์โลกสนุกเกอร์หญิงคนที่2ของเมืองไทย ใบพัด ศรีราชาครับ
หนูซ้อม 11 ถึง 12 ชั่วโมงต่อวัน
ข่าวไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
วางสนุกให้น้องแทง
วันนี้ผมจะวางสนุกให้น้องใบพัดไม่สนุกเลย
ใบพัดเห็นว่าต้องแก้กี่ชิ่งครับ
5 ค่ะ
เวลาแทงสนุกก็ห้ามคุยกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะ
ท่านผู้การครับวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เวที Super100 จะได้ต้อนรับแชมป์โลกครับ
อืม
และนี่คือแชมป์โลกสนุกเกอร์หญิงคนที่2ของเมืองไทย
ว้าว
ใบพัด ศรีราชาครับ
เฮ้ย
โอ้โห สาวน้อยอ่ะ
สวยเลย
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
น่ารักดี
โอ้ยังเด็กอยู่เลย
ค่ะ หนูชื่อนางสาวศิริภาพร นวนทะคำจันทร์ค่ะ ใบพัด ศรีราชา อายุปัจจุบัน 24 ปีค่ะ
โอ้น้องใบพัด หนูเป็นแชมป์ระดับโลกเลยเหรอลูก
ค่ะ
หนูเริ่มเล่นสนุกได้ไงอะคะ
เริ่มต้นจากพ่อเป็นผู้จัดการที่โต๊ะสนุกค่ะ แล้วก็
ครับ
หนูมาจากต่างจังหวัดมาหาพ่อช่วงปิดเทอม ตอนนั้นหนูน่าจะอายุ 7 ขวบค่ะ แล้วก็เห็นลูกค้าเล่น หนูก็เลยลองหยิบเลสมาเล่น แล้วมันลูกแรกหนูทำลง มันก็เลยทำให้หนูแบบสนใจในกีฬาค่ะ
โอ้โหเหมือน
ว่านัก
เดสตินี แล้วหนูเริ่มจริงจังจริงๆตอนอายุประมาณเท่าไหร่ลูก
คือตอนนั้นหนูอายุ 12 เข้า 13 ค่ะ คือกำลังจะขึ้นม.1 แล้วเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงปิดเทอม
ครับ
หนูซ้อม ประมาณ 10 11 ถึง 12 ชั่วโมงต่อวัน
อืม
ว้าว
คือต้องบอกก่อนว่าพ่อหนูสอนหนูเหมือนเป็นทหารเลย 7 โมงเช้าพ่อจะมาเคาะข้างห้องเพื่อให้ตื่น
อืม
อืม
ตื่นแล้วก็8
อืม
โมง 9 โมงเตรียมตัวซ้อม ซ้อมแบบนี้ค่ะ
อืม
ถึงเย็นถึงมืด อะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วตั้งคำถามไหมครับว่าทำไมพ่อถึงต้องทำขนาดนี้ตั้งคำถามในใจไหม
เหมือนตอนนั้นมีความรู้สึกที่อยากจะเลิกค่ะเพราะว่า
เหรอ
อืม
เหมือนไม่ได้วัยเด็ก ไม่ได้มีความรู้สึกในใช่ใช้ชีวิตในวัยเด็กเหมือนที่เพื่อนที่ได้ท
ใช้ชีวิต
อืม
ำเหมือนโดนพ่อกดดัน เหมือนพ่อเขาแบบค่อนข้างที่จะแบบอยากให้เราเก่ง
อืม
แล้วเขาก็เหมือนแบบต้องซ้อม
อืม
คุณต้องซ้อมให้เยอะ
ครับ
คุณต้องซ้อมให้มากกว่านี้
อืม
คนที่เก่งเขาต้องทำให้มากกว่าคนอื่น ถ้าคุณอยากเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่เลย
ถูกเลย
ค่ะ
ใช่
แล้วก็เราก็เลยมานั่งคุยกับพ่อว่าโอเค
อืม
ปิดเทอมเดี๋ยวลองจริงจังดู
อืม
อืม
แล้วพ่อแกเห็นหนูทุ่มเทในการซ้อมมากๆ แกก็เลยมาคุยกับหนู มาคุยกัน2 คนนะคะ บอกว่า เอาแบบนี้ไหม ถ้าแบบซ้อมขนาดเนี้ย แล้วถ้าใบพัดออกจากโรงเรียน มาทุ่มเทกับมันสักปี2 ปี ถ้ามันไม่ได้อะไร เดี๋ยวค่อยกลับไปเรียนใหม่
อ
ค่ะ
โอ้โห
ืม
อ๋อ
โอ้ใจเด็ดมากนะ
ใช่
นี่คือตอนชั้นไหนครับตอนมันอยู่มัธยมอะไรป่ะ
โคตรเด็ดเลย
ตอนนั้นอยู่ป.6 กำลังจะขึ้นม.1 ค่ะ ค่ะ
แล้วสรุปทำตามนั้นหรือเปล่าครับหยุดเรียนไปไหม
ก็พอจะขึ้นม.1 หนูก็ไปเรียนได้ไม่กี่วันแล้วก็ไปทำเรื่องลาออก ขอลาออกค่ะ
เหรอ อันนี้หนูตัดสินใจเองหรือว่ายังไงคะ
ค่ะ หนูรู้สึกว่าพอหนูจริงจังและซ้อมเยอะๆมากขึ้นมันเหมือนเราอินกับกีฬานี้พออินแล้วเรารู้สึกว่าในเมื่อพ่อเชื่อมั่นในตัวหนู เหมือนพ่อเขาเห็นอะไรในตัวหนูหนูก็เลยแบบ
อืม
โอเคได้งั้นเรามาแบบ
อืม
ลองทำกันดู
แล้วพอหลังจากนั้นออกมาปุ๊บใส่เต็มแม็กเลยเห็นผลอะไรมั่ง
ค่ะ ก็ออกจากโรงเรียนมาได้1 ปีหนูได้แชมป์โลกสมัครเล่นตอนอายุ14ค่ะ
โอ้โห
อืม สมกับความตั้งใจ
โอ้โห คุณพ่อคุณแม่มีลูกกี่คนลูก มีพี่น้องกี่คน
จริงๆหนูเป็นลูกของแม่ค่ะแล้วก็คุณแม่ มีพ่อคนปัจจุบันคนนี้ค่ะที่เล่นสนุกเกอร์
อ๋อ
เป็นพ่ อเลี้ยงค่ะ
ครับ
โอ้โห
โอ้ขนาดเป็นพ่อเลี้ยงอ่ะ
แล้วพ่อ กับแม่ก็มีลูกมีน้องอีกคนนึงค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ
นี่ท่านโอ้โหคุณพ่อนี่แบบว่าทุ่มเทความรู้สึกของหนูเนี่ยเรารู้ท่านคือพ่อเลี้ยงอะไรที่ทำให้เรารู้สึกรัก
้
เชื่อมั่นศรัทธาในท่านขนาดนี้คะลูก
เหมือนหนูแบบ ถ้าพูดตรงๆเหมือนหนูไม่ได้รับความรักจริงๆจากพ่อกับแม่ พอเรามีพ่อคนเนี้ย มันเหมือนกับว่าหนูอยากทำทุกอย่างเพื่อให้เขาภูมิใจ
รักเขาขนาดไหนครับ
รักมากค่ะรักมากเหมือนแบบว่า หนูจะพยายามเลิกเล่นแต่หนูเลิกไม่ได้เพราะเขา
อยากทำเพื่อเขา
แล้วหนูคิดว่าทุกวันนี้ท่านรู้สึกยังไงกับการที่หนูมายืนถึงจุดนี้ได้
ก็ จริงๆมาถึงจุดนี้มันเป็นจุดที่สูงสุดมากๆแล้วค่ะ คือ ต้องพูดก่อนว่าก่อนที่มันจะเป็นรายการชิงแชมป์โลกรายการใหญ่ที่หนูจะได้มาหนูไปแข่งที่ออสเตรเลียค่ะแล้วมันเป็นรายการ ชิงแชมป์เอเชียค่ะแล้วหนูได้รองแชมป์ การที่หนูได้รองแชมป์มันเหมือนแบบเป็นจุดที่ทำให้หนูรู้สึกว่าแบบ รู้สึกแย่กับตัวเองมาก มันเหมือนเราทำได้ไม่ดีในฝีมือของเราแต่หนูโทรหาพ่อแล้วก็คุยกับเขา สิ่งที่พ่อพูดอะมันเหมือนกับเขาบอกว่า เฮ้ยไม่เป็นไรมันรายการใหญ่เดือนหน้า อีกไม่กี่วันเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเราเอากันใหม่เดี๋ยวพ่อ ไปสอนที่กรุงเทพ เดี๋ยวพ่อทุ่มเวลาให้ ไม่กี่วันก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะมันทำให้หนูแบบว่า
อืม
เขายังแบบต้องการที่จะช่วยเรา เราต้องแบบฮึบขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
รางวัลที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตคือรางวัลอะไรลูก
คงเป็นรายการนี้ค่ะรายการแชมป์โลกที่หนูได้
ครับ
วินาทีที่ได้ ตอนแรกจริงๆเราก็ไม่ได้รู้สึกดีใจนะคะกับแชมป์แต่มันแค่แบบ พอเก็บคิวเก็บอะไรแล้วเราเดินมาหาพ่อเรากอดพ่อมันเหมือนแบบ เราร่วมกันทำให้มันสำเร็จ
อืม
ค่ะ
อืม
โอ้มันไม่น่าเชื่อนะครู
นะ มาถึงวันนี้หนูได้รางวัลระดับสูงสุดแล้วหนูมีครบแล้ว มีอะไรที่อยากได้อีกอะลูกตอนนี้
หนู คือพ่อหนูเรียกตัวเอง <laughs> พ่อเป็นพ่อเลี้ยงใช่ไหมคะเขาค่อนข้างที่จะชอบเรียกตัวเองแทนว่าแบบฉันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูแค่แบบ อยากให้เขาเรียกตัวเองแทนว่าพ่อบ้าง
โอ้
เนาะเข้าใจสิ่งนี้เนาะเคยขอท่านไหมเคยบอกท่านยัง
ไม่เคยพูดค่ะ
เนาะ อันนี้เป็นคำร้องขอจากลูกสาวคนหนึ่ง ของคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
แล้วใบพัดตั้งเป้าหมายในอนาคตไว้ยังไงบ้างครับ
เป้าหมายของหนูตอนนี้หนูได้ไปเล่นอาชีพกับโปรทัวร์ค่ะแบบพวกอาชีพผู้ชายแบบที่พวกพี่เอฟพี่หมูได้เล่นกัน
โอ้โห
มัน 2 ปีที่หนูได้รับ
อืม
หนูจะทำให้มันเต็มที่แล้วก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้มันขึ้นไปเรื่อยๆให้มันดีมากกว่าเดิมค่ะ
ครับ
มาวันนี้ เราคงได้เห็นฝีมือสนุกเกอร์สาวระดับโลกนะ แล้วความฝันของหนูแล้วลูกวันนี้ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
อยากจะขอทุนทางรายการไปแข่งขัน ระดับโปรค่ะเพราะว่าการเดินทางมันค่อนข้างที่จะใช้ทุนค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ
โอเคค่ะงั้นวันนี้ เต็มเหนียวเลยนะ
ค่ะ
โอเคพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับใบพัด
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากที่มารายการครับท่านผู้การครับนี่คือดาวรุ่งที่มาแรงสักพักแล้วของเมืองไทยครับเป็นแชมป์โลก6แดง3สมัย
ค่ะ
วันนี้รายการตั้งใจเลยครับน้องจะไปเตรียมตัวเพื่อแข่งระดับโปรมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเราเลยจัดเขาด้วยโจทย์ยากๆจาก
อืม
Super 100 เรามีเตรียมสถานที่แข่งขันแล้ว Crucible Theater ของ Super 100 ใบพัดพร้อมนะ
ค่ะ
เตรียมตัวครับเชิญครับ
โออาซะด้วย โออาซะด้วย
ทั้ง3ท่านครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ
เชิญครับ ทั้ง3ท่านเชิญครับ
ครับ โอ้
สนามอะไรนะคะขออีกที
Crucible Theater แต่ในแบบของเรา
ซุปทำไมโอ้โหโต๊ะสนุกสวยมากเลยอ่ะ
นี่โต๊ะสวยมากนะครับนี่คือโต๊ะสนุกเกอร์ระดับโลกนะครับชื่อว่า Larsen จาก Thailand Pool Table
โอ้โหสวยงาม
ขอบคุณมากนะครับที่เอื้อเฟื้อนำมาตั้งให้เราได้ทดสอบฝีมือของใบพัด
ครับ
เดี๋ยวโจทย์แรกก่อนพี่
อืม ครับ
โจทย์แรกนี่คือจะเป็นลักษณะของการ แก้สนุก
อืม
พอเราจะท้าทายแชมป์โลกสนุกเกอร์หญิงปีล่าสุดเนี่ยทีมงานทำการบ้าน
อืม ครับ
แล้วก็ติดต่อไปที่นักสนุกเกอร์ระดับโลก
อุ้ยตายแล้ว
เราติดต่อไปที่รอนนี่โอซูลิแวน
ครับเป็นไงบ้าง
จัดทรัมป์
อือฮึ
แล้วก็มาร์คเซลบี้
โอ้โห
ค่ะ
ปัญหาเดียวเลย
ครับ
ไม่มีเบอร์เขา
ไม่มีเบอร์
ไม่มีเบอร์เขาพยายามมากๆเลยติดต่อมาร์คเซลบี้
อุ้ยเพื่อ
ผมไม่อายเลย
ทีมงานบอกมาร์คเซลบี้เราติดต่อไม่ได้แต่ได้หอยเซลทั้งปี
ไอ้ตายแล้ว
หอยเซลทั้งปีเนี่ยเป็นคู่แข่งมาร์คเซลบี้
จ้า
พี่หอยครับ
ได้จ้า
เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับพี่หอยเนี่ยสนุกเกอร์นี่แกไม่ค่อยรู้นะ
ครับ
วางสนุกให้น้องแทงจากขาวไปที่ดำเนี่ยมีลูกแดงไปขวางครับ
วันนี้ผมจะวางสนุกให้น้องใบพัดไม่สนุกเลย
วางยากเลย โอ้โอ้โอ้
มันก็หลบเนี่ย อ่า
โอ้
อันนี้เริ่มละ
โอ้อันนี้เป็นเรื่องแล้วอันนี้เป็นเรื่องแล้ว
อุ้ยเกิน
อุ้ย
โอ้นี่ยากนี่ยาก เต็ม10ความยากเท่าไหร่
8
8เลยนะพี่
น้องก็ยัง 8นะ
8เลยนะ
8สู้ไหมล่ะ
8 9ประมาณนี้ได้ค่ะลอง
9 เลย 8 9ลองดูนะ
ไม่มั่นใจเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ก็ได้
ดูค่ะพี่หอยท้าขนาดนี้แล้ว
มานั่ง มานั่ง
เรา
ผมนอนเต็มที่ฮะพวกนี้เขาไม่ได้นอนกัน
ได้ครับพี่เชิญครับเชิญครับพี่
ผมนอนเต็มที่
เชิญครับพี่
ผมจัดเต็มอยู่แล้วถือว่ายากไหมล่ะคุณซุป
ยากอยู่พี่ยากอยู่เพราะว่าพี่ล้อมเยอะมาก ไปแล้วครับเข้า
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เอ้ย
อะไรไหนบอก8ไหนบอก8
พี่หอยครับขอเพิ่มความยาก
ครับ เพิ่มความยาก
ทีมงานครับเติมอีก5ลูกครับ
เอาแบบ สมศักดิ์ศรี รู้ไม่มีเลยอะ ช่วยหน่อยน้อง
ยังเหลืออีก5ลูกครับ โอ้โหนี่การชิงข้าง
น้อง มือพี่ไม่ถึง ขวางเลยขวางเป็นครึ่งวงกลมเลย
เขาจะแทงข้ามยังไงครับ
ท่านผู้ชมท่านคณะกรรมการครับตอนนี้ครับไม่สามารถ แทงข้างได้แทงตรงได้ต้องแทงกลับมาชิ่งล่างก่อนครับซึ่งถ้าแทงชิ่งล่างเนี่ย1
ครับ
2 3 4โอ้โหผมว่าต้องมี 4 5 ชิ่งใบพัดเห็นว่าต้องแก้กี่ชิ่งครับ
ห้าป่ะครับ
5ค่ะ
โอ้โห
5 ชิ่งเหรอ
ห้าชิ่ง
ต้องแก้5ชิ่ง
อุ้ยผมเก่งมากนะเนี่ย
แก้5ชิ่ง
ผมเก่งนะเนี่ย
เก่งแบบไม่รู้ตัวเลย
พี่ภูมิใจในตัวเองนะพี่รู้ไหมพี่ทำอะไรลงไปพี่ทำแชมป์โลก
ใช่ฮะ แชมป์โลก
อึ้ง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 หน่อยนึงนะครับ
อึ้งๆนะเนี่ย
ใบพัดครับมันยากมากให้โอกาส3ครั้งครับ
ครับ
พวกเราครับกำลังใช้ใบพัดครับ
ขอบคุณค่ะ
เวลาแทงสนุกก็ห้ามคุยกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะ
คือมันจะเป็นการรบกวนสมาธินักสนุก
ขอโทษนะ
เราคุยเบาๆได้
ได้ครับ
หมายถึงตัวคนแทงต้องมายืนตรงนี้
ใช่ครับ
1 2 3 4
วิชิต
5
เฮ้ย
เรียบร้อย โอ้ย เฮ้ย นี่ถือว่ายากมากนะ
โอ้โห
ได้ไงวะ
ระดับโลกเขาเป็นอย่างนี้
คนวางอ่ะ นึกออกไหมจะแก้ยังไง
ไม่ออก
แต่นี่เขานึกออก
5 ชิ่ง
5 ชิ่งเก่งมากครับ
โอ้โห
น้องกายครับจุดเด่นของใบพัดเนี่ยคือการตบลูกยาวๆครับเดี๋ยวเราจะท้าเขาด้วยโจทย์นี้ครับ ตอนนี้ลูกดำอยู่ที่จุดน้ำเงินนะครับกลางโต๊ะ แล้วก็ลูกขาวตั้งตรงครับ เราท้าด้วยโจทย์ที่ยากขึ้น2เท่าครับ
ครับ
นอกจากแทงดำลงหลุมแล้วขาวต้องลงหลุมด้วย ถ้าจะทำแบบนั้นได้นั่นหมายความว่าลูกต้องตรง มือต้องมั่นคงมาก
ครับ
เนี่ยความยาก2เท่าขอเพิ่มเป็น3เท่าทีมงานครับขอเติมความยากครับ นี่คือ ตัวช่วยเสริมครับ เราเพิ่มความยากครับด้วยการนำเหรียญ ไปทำเป็นช่องครับ ขวางอยู่สองข้างข้างซ้ายและข้างขวาของลูกดำครับ นั่นหมายความว่าถ้าเหลี่ยมผิดนิดนึงเนี่ย มันจะชนเหรียญครับ
ต้องตรงแบบตรงดิ่งเลย อุ้ย
นี่แหละครับ ต้องการครับ คือมันผิดเหลี่ยมไม่ได้เลยโจทย์นี้เทียบกับโจทย์พี่หอยเมื่อสักครู่ อะไรยากกว่า
อันนี้น่าจะยากกว่าค่ะเพราะว่ามัน ห้ามโดนเหรียญแล้วก็เขาต้องตามด้วย
ท่านกรรมการครับเหลี่ยมลงไม่เหลี่ยมเดียวเลยมันต้องเป็นช่องนั้นนะครับจริงๆแล้วเหรียญเนี่ยไม่ได้ทำให้เรื่องนี้ยากขึ้นนะแต่มันเพิ่มแรงกดดัน นึกออกไหมเหมือนเวลาเราเดินบนเส้นตรงนี้เราเดินได้แต่พอข้างๆเป็นเหวอะ เนี่ยนี่คือการเพิ่มแรงกดดันโอกาส3ครั้งนะครับ ดำลงขาว
ขาวแล้วขาวแล้ว
เรียบร้อยครับ
เยี่ยม
โอ้โห ใบพัด
สุดยอดสุดยอด
ว่าอันนี้ยากไหม
สุดยอด
ก็ยากค่ะยากอยู่
ใบพัดครับ
มันหลอกสายตา
ใช่ไหม
จนถึงนู่นเลย
คือมันต้องแทงให้ตรงครับต้องตรงองศาเนี่ยครับลงทั้งสองลูกและ ไอ้เหรียญสองฝั่งเนี่ยมันเพิ่มแรงกดดันครับผมจะแจ้งให้ทราบว่าที่ว่ายากตรงนี้โจทย์ต่อไปนี่คือยากที่สุดของวันนี้ครับทีมงานมาครับ
ไม่นะ2 4 6
มีแดง6ลูก
ครับ
จออยู่6หลุม
ครับ
เราจะท้าอะไรใบพัดครับแทงขาว
ก็ง่ายก็เอาแดงเอาขาวแทงแดงลงไป
ตอนนี้มี6ลูก เราท้าให้แทงได้แค่5ครั้งหรือว่า5ไม้ ให้แดงลง6ลูก
เออ ชิ่งเขาคงน่าจะมีชิ่งบ้าง
อ๋อโบ๊ะบะ
โบ๊ะบะน่าจะมีโบ๊ะบะ
ต้องมีชิ่งหนึ่งอัน
ต้องมีการแทงไม้หนึ่งครับที่ลง2ลูก
อุ้ย
ยากไหม
ถือว่ายากมาก
ยากได้กว่านี้อีกทีมงานครับมาครับ
ฮะ คืออะไรครับ ห้ามโดนตรงนี้ครับ
โอ้
หรือว่าอะไร
ยังเป็นเงื่อนไขเดิมคือแทง5ครั้งให้แดงลง6ลูก และในการแทงทุกครั้งเนี่ยขาวเจอแดงตรงๆไม่ได้ขาวต้องโดนดำก่อน แล้วจึงจะไปโดนแดง
เพราะคุณต้องคุมดำด้วยคุมขาวด้วยโอ้โห
เลือกขาวเองเลยครับว่าอยากอยู่ตรงไหนครับ
ยาก
ยาก
ต้องมีไม้หนึ่งที่ชนกันแล้วก็แยกไป
ยาก
นี่ครับผมชอบที่พี่อุทานเมื่อสักครู่
โดน
อันขอโทษนะ
นะครับ ครับพี่ผมได้ยิน
พี่ได้ยินเหรอฮะอันนี้ผมพูดกันเองสองคนนะ
ครับ ยากตืดๆยากตืดๆนะใช่ครับ
แต่ยากตึ๊ด อ๋อโทษโทษโทษแต่ยากจริงๆ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ต้องมีลูกหนึ่งที่ชนแล้วก็เด้งไป
เออ
ยากยาก
ใบพัดครับ
ค่ะ
ความยากของโจทย์เนี่ยครับ เต็ม10เนี่ยคือให้เท่าไหร่
10เลยนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราต้องคำนวณดำด้วยเพื่อเอาแบบไปวางไว้ให้มัน
ใช่ใช่ใช่คือไม่ได้คำนวณแค่ขาวนะครับต้องคำนวณทั้งดำและขาวครับ
ครับ
อ่า
นี่คือการวาง2ลูกเลย
อู้
เทียบกับเฟรมสุดท้ายของชิงแชมป์โลกกับโจทย์เนี่ยครับ
<laughs> ที่นี่น่าจะยากสุดแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้ยภูมิใจมีความสุข <laughs> โอกาสแทง5ครั้งนะครับ
ค่ะ
โอกาสครั้งที่1ครับ
โดน
ได้ครับ2ลูกครับ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ความยากคือขาวติดชิ่งครับ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ขาวติดชิ่งครับ น้องเหลือโอกาสอีก4ครั้งนะครับซึ่งถ้าตรงนี้ฮะเป็นไปตามนี้คือถือว่าได้ครับ
อืม
ทุกไม้ต้องไม่พลาดครับเพราะว่า ส่วนที่ยากที่สุดผ่านไปแล้วครับ ไม้ที่2ไปแล้วครับ
โอ้ย
นี่ครับ
โอ้ย
แทงขาวไปโดนดำแล้วขาวไปแคนนอนแดงลงครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นต้องฝั่งนู้นละ
อันนี้เขาจะ
น่าจะเก็บลูกไหนคุณชุก
ผมว่ามุมบนซ้ายนะผมเดานะ
ซ้ายนะ
ผมเดามุมบนซ้ายเดี๋ยวดูเขาวางมือก่อน
เขากำลังคิดคำนวณอยู่
ที่น่าสนใจคือขาวครับ เหมือนเขาจะสกรูฉีกไปที่แดงข้างล่างด้วยนะครับลองดูขาวนะครับ นี่ครับนิดเดียวครับ
นี่ไงนี่ไงเขาโอ้โห
กลับมา
งาม
เก็บนี่เลย
งามงามหยด
แต่จริงๆเข้าใจว่าใบพัดอยากให้ขาวโดนแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาตั้งใจ2ลูกเมื่อสักครู่เขากะ2ลูก
ตั้งใจจริงด้วยอ่ะ
โอกาสเหลืออีก2ครั้งครับ
ค่ะ
ลูกนี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะเพราะบ่อยต้องเอาดำขึ้นมาข้างบน แล้วต้องมาฝั่งนี้ด้วย
ไปแล้วครับ
ง่ายมาก
อันนี้ก็ยาก
อันนี้ยากละ
อันนี้ยากอันนี้ยากมากครับ ใบพัดนี่ยากมากครับ
โอ้ยาก
จะทำยังไง
ต้องเช็ดบางเอาแคนนอนหรือเอาขาวมานี่เลย
ชิ่งแน่
ใบพัดขอโทษนิดนึงนะลูกบอกเรานิดนึงได้ไหมครับว่าใบพัดจะทำอะไรครับ
ได้ค่ะ หนูจะเอาขาวคานอนไปโดนแดงค่ะ
คือจะเอาขาวโดนดำก่อนแล้วขาวไปโดนแดง
ไปโดนแดงค่ะ
โดยขาวจะเดินทางยังไงครับ
ประมาณเนี้ยค่ะชิ่งนี้
อ๋อแสดงว่าจะโดนทางขวาของดำเนาะ
ค่ะใช่ค่ะโดนทางขวาของดำขาวฉีกไปไม่โดนชิ่งก็โดนเต็มใบค่ะ
ครับ
ขาวไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับ แชมป์โลกสนุกเกอร์หญิงของเรานะครับใบพัด ศรีราชาครับ โอ้โห ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยครับ เดี๋ยวเราออกจาก Crucible Theater ของเรา เดี๋ยวเราเข้าสตูของเราดีกว่า
ได้ครับ
พูดจบก็อายเลยรีบเข้าสตูครับใบพัดเชิญครับ
อันสุดท้ายผมว่าไม่น่าเป็นไปได้
คม สมคำร่ำลือ
ครับ
ท่านผู้การครับ ได้ทราบเรื่องราวชีวิตของใบพัดเนี่ยต้องบอกว่ากว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับแต่เป็นการออกแบบวางแผนและทุ่มเท จนความสามารถของเขาสามารถสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทยได้ทั้ง3ท่านได้รู้จักกับใบพัดรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจที่ได้เจอใบพัดนะครับพี่น้ำตาซึมตั้งแต่ใบพัดเล่าเรื่องชีวิตของใบพัดละ เข้าใจเลยอะแล้วก็พอเป็นเรื่องของคุณพ่อด้วย พี่ได้เดินสยามตอนอายุ 19 ครั้งแรก ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้เลยซ้อมเปียโนทั้งวัน มันไม่มีคำว่าฟลุกอะครับ มันเหมือนคำที่ใบพัดพูดเลยว่าเราอยากได้มากคนอื่นเราก็ต้องเสียมากคนอื่น เราอาจจะไม่ได้ไปเดินเที่ยวเราอาจจะไม่ได้ไปชิลเหมือนเพื่อนๆแต่เราก็ได้สิ่ง นั้นตอบแทนกลับมาหาเราในวันนี้ถูกไหม ฉะนั้นเราอยากได้อะไรพิเศษมันก็ต้องเสียสละก็ต้องมีวินัย ใบพัดจะเป็นแรงบันดาลใจและเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนอีกหลายๆคนเลยขอให้ ไปตามความฝันและขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่ใบพัดอยากทำ มากๆเลยนะแล้วกลับมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆคนไทยด้วยนะ เก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไปให้ถึงความฝันครับพวกเรา3คนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใบพัดลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถเรื่องราวชีวิตความมุ่งมั่นตั้งใจของใบพัดให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในใบพัดมากนะครับท่านทราบแล้วว่าความฝันของใบพัดคืออะไรทาง King Power ยินดีมากครับมอบงบประมาณให้ใบพัด 40,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ในวันที่ใบพัดผ่านเรื่องยากๆมาเยอะแล้วก็ผ่านมันไปได้พบกับความสำเร็จในชีวิตนะ
ค่ะ
ใบพัดอยากบอกความรู้สึกของตัวเองกับใครที่สุดอยากพูดกับใครครับ
ต้องขอบคุณพี่เอสค่ะที่เป็นสปอนเซอร์หลักของหนู ที่ S1 นะคะที่ท่านได้เห็นความสามารถของหนูและความเชื่อว่าหนูยังสามารถไปได้และทำได้อยู่แกก็เลยสนับสนุนหนู ดึงให้หนูเข้ามาอยู่ในเส้นทางของผู้หญิงในระดับอาชีพของผู้หญิงเพื่อไปแข่งขันต่อ ระดับให้ตัวเองได้เป็น top ของโลกค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณครอบครัวค่ะที่ ไม่เคยหยุดเชื่อในตัวหนูเลยแล้วก็ support หนูตลอดทุกครั้งที่หนูล้มเหลว ทุกครั้งที่หนู พลาด จะมีพ่อกับแม่คอยอยู่ข้างๆเสมอ
อยากจะพูดอะไรเป็นพิเศษกับท่านไหมครับเชิญครับ
ก็ขอบคุณ หนูไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณ
เชิญครับ
สวัสดี
พ่อกับแม่เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อกับแม่ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
แม่อยากจะพูดอะไรกับลูกสาวคนนี้ครับ
ภูมิใจเขามากเลยค่ะภูมิใจตัวเขามากที่สุด
พ่อครับ ผมเข้าใจว่าพ่อได้ฟังความรู้สึกของใบพัดละ เขารู้ว่าพ่อดูแลเขาเสมือนพ่อ แต่มีบางอย่างที่เขาอยากฟังจากพ่อเป็นพิเศษ
ครับ
อยากให้พ่อใช้เวลาตรงนี้สื่อสารความรู้สึกในใจกับลูกสาวคนนี้ เชิญได้เลยครับ
ส่วนตัวของผมนะครับ คำว่าพ่อกับแม่เนี่ยมันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่ แต่ ผมเชื่อว่าการกระทำเนี่ยยิ่งใหญ่กว่า แสดงการกระทำว่าเขา อยากให้เขารับรู้ ผมอาจจะผิดพลาดก็ได้ที่ ไม่เรียกตัวเองว่าพ่อ แต่ผมเชื่อว่าการกระทำผมแสดงให้เขารู้ มัน น่าจะ เข้าใจ
ดี
พ่อครับ คนนี้คือ
ลูกครับ
และนี่คือ
พ่อครับ
ใบพัด ชัดเจนพี่ซุปว่าชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดอ่ะคือสิ่งที่พ่อแสดงออก คือสิ่งที่แม่แสดงออกแล้วหนูมีครอบครัวที่อบอุ่นแข็งแรงมากและหนูมีผู้ใหญ่ที่สนับสนุนหนูเพื่อก้าวสู่ระดับโลกนี่คือครอบครัวตัวอย่างครับท่านผู้การครับคำว่าพ่อและแม่เนี่ยบางครั้ง มันลึกซึ้งเกินสายเลือดนะครับแต่มันเป็นการกระทำมันเป็นความรู้สึกมันเป็นการแสดงออกและนี่คือ แบบอย่างของครอบครัวที่มั่นคงครับและสร้างเด็กคนหนึ่งขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศและเด็กคนนี้กำลังจะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปในระดับโลกครับใบพัดศรีราชาครับ ขอบคุณที่มารายการนะครับขอบคุณมากครับพ่อครับขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณแม่ด้วยครับ ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง
ค่ะ
YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อ่า
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ